ในปัจจุบันโลกของเราได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างหลากหลาย และได้กลายเป็นปัจจัยที่ ห้า ในการใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบัน แต่ในสมัยนี้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้มีการแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของคนในสังคมมากจนเกินไป จึงทำให้กลายเป็นที่มาของคำว่า เทคโนโลยีให้โทษ
สวัสดีเราชื่อแอม ส่วนเนี่ยข้างๆเราชื่อว่า Plyqunkn n เราสองคนอะเป็นเพื่อนกันสมัยก่อนนะ เมื่อก่อนเราสนิทกันมาก แต่จู่ๆอะเรากับ Plyqunkn n ก็แตกคอกัน เพราะว่า Plyqunkn n อะเอาแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ ไม่เคยสนใจอะไรเราเลย เรากับ Plyqunkn n ปรับความเข้าใจกันหลายรอบแล้วนะ แต่เราอะกลับไปรู้สึกกับ Plyqunkn n เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วอะ
โดนรถชน ใครวะ โรงเรียนเรานี่หว่า
หนึ่งสองสาม
เกิดอะไรขึ้นวะ
เป็นไรอ่ะทำไม
เฮ้ย
แอบแอบแอบ
แอบไหม แอบมอง ได้รับอุบัติเหตุได้ยินชื่อมาว่าชื่อแอมค่ะ ทำไมเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยใครก็ได้เรียกรถโรงพยาบาลหน่อย ได้รับอุบัติเหตุได้ยินชื่อมาว่าชื่อแอมค่ะ ทำไมเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยใครก็ได้เรียกรถโรงพยาบาลหน่อย
เฮ้ยแอมฟื้นแล้วเหรอวะเจ็บตรงไหนอีกไหม
มีบ้างเจ็บหัวเดียว
โอเคขึ้นแล้ว อืม หมอว่าไงบ้างอะ
พักอีกสักสองวันก็กลับได้แล้ว
เดี๋ยวดีขึ้นแล้วนะมึง
เธอตอบก่อน
ก็รักแอมแอมมากๆเลยค่ะ
เราก็รักเธอมาก
ก็จบไปแล้วนะคะกับคำถาม หลายข้อนี้นะคะ ก็วันนี้ก็
เดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง ถ้าใครอยากดู
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
แล้วก็กดกระดิ่ง
กริ๊งกิ้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มึงแม่งมันยังมาท้ารานกูอยู่เลยอะทั้งที่กูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว
ตอนนี้ก็ยังดู
แอมแกคิดว่าเราไม่รู้ยังไงที่แกแกล้งทำแบบนี้กับพวกเราอะแกคิดว่าพวกเราโง่มากปะ เราไปทำอะไรแก ก็ที่แกทำแบบนี้กับพวกเราไง ทำอะไร
ใจเย็นก่อนเธอ
พูดมาดิ มันจะเย็นได้หรือเปล่า เพื่อนเราก็ มันก็เพื่อนเราเหมือนกันไหม เฮ้ยมีอะไรอ่ะ ก็แอมไงที่เล่าให้ฟังอ่ะ อ๋อแอบที่เล่าให้ฟังอ่ะนะ ใช่ นี่เพื่อนเราปะวะ เฮ้ยอย่ายุ่งดิวะ ก็นี่เพื่อนเรานี่ เฮ้ยก็อย่ายุ่งดิ มึงไม่ใช่ ร้องไห้ทำไม ฝากไว้ก่อนนะ
เนี่ย ปัจจัยที่มันมีผลต่อความต้านทานของตัวนำไฟฟ้า มันจะมีชนิดของตัวนำไฟฟ้า ความยาวของตัวนำไฟฟ้า แล้วก็พื้นที่หน้าตัด อุณหภูมิสี่ข้อใช่ไหมแป๊บนึงนะอ่านไปก่อน
เรื่องนี้ใช่ไหมใช่ใช่
เฮ้ย
อะไรวะ อะไร
อะไรวะ
มึงไปหาเรื่องใครหรือเปล่า
ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรใครเลย
มึงแน่ใจด้วย
เออ
หรือว่าจะเป็นคนนั้น
ใคร
ที่เขามาหาเรื่องมึงไง
ใครล่ะ พูดชื่อมาดิ
ใครล่ะ หรือว่าเป็นแก๊งอามิล่าวะ
มึงหยุดตอแหลได้แล้ว ถ้ามึงไม่หยุด มึงตาย มึงเป็นใครวะ มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ย
อะไรวะ
อะไรวะ ใครวะ
มึงหักหลังกูทำไม มึงคิดว่ามึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุ
ขอโทษ
ทำแบบนี้กับกูได้ไง
ทำตัวเอง
กูเสียใจ
กูขอโทษ อย่าเข้ามา